เดี๋ยวก่อนววยวาวุ่นตอนนี้นีครับยังมีเพื่อนๆนะครับอีก75%เลยที่ยังไม่กด subscribe ให้กันนะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่กด subscribe ให้กันเนี่ยกดให้กันหน่อยนะครับผมเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้มากันนะครับก่อนใครเลยถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกันเฮ้ยงั้นร้านนี้เลย FDC ชอบบริการกดเกมพาร์และกดกิฟต์แมพต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติมโรบัคที่ถูกสุดโหดกระโดดคีเป็ดก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่น ด้วยนะลิงก์นี่ครับอยู่ใต้คลิปนี่เลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อเอาเริ่มต้นมาเราก็ทําตามแผนที่วางเอาไว้วัดแต่แผนวางไว้ตอนไหนครับเนี่ยโดยที่เรานี่ครับจะเริ่มฟามร์มเรเวลนะครับต่อเลยนะครับที่เกาะซอบีหรือเกาะไม้แห่งนี้ดูเหมือนว่าจุดนี้นะครับจะเป็นจุดรับเควสเริ่มต้นหรือเปล่าหมอตีเองก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับแม่สาวคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนก็รู้จากรอยเย็บของเธอสิจะเป็นคนธรรมดาได้ยังไงเธอต้องเป็นมนุษย์ดัดแปลงแน่ๆเลยเริ่มคุยกับเธอไปนะครับเพื่อรับเควสเริ่มตต้นแ่ดียว เอะเมื่อกี้เห็นแบบแบมัน2 0 2 5ไม่ใช่หรอตามไม่ได้เช็คดูใหม่อีกรอบนึงดูเหมือนว่าเรเวลเนี่ยมันจะเกินกว่าที่เราเนี่ยจะรับได้เออว่าแต่จุดฟาร์มเริ่มต้นมันอยู่ไหนและครับพี่ออกมาเดินเช็คดูก่อนแม่มาอยู่ตรงนี้เองก็ไม่บอกน้าตายยังกะฆาตกรเลยดูนะครับเควสเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มนะครับแค่1975นเอท่านั้นเองแต่เราเนี่ยเล่นรอในครับฟร์มาถึง2,000กั่วเลยไหนคนอื่นบอกว่ามาตอน2,000ยังไงฟ้าอันไหนดูเควสที่ยังสีมันเป็นยง ใช้เคียวนะครับกับเรเวนที่เราเป็นอยู่พอดีเลยว่าแต่มอนเราต้องไปตีตรงไหนครับเนี่ยเปิดหาคิสสังเกตก็ยังไม่รู้เรื่องเลยมอนอยู่ทางไหนอ๋ออยู่ทางขัาวตรงนี้เองก็ไม่บอ,อกแล้วมอตี้นะครับก็ได้เริ่มฟาร์มเรเวนที่จุดนี้เลยหลังจากที่ฟาร์มไปฟาร์มมาอยู่ดีๆใช้เคียวตีอยู่ต้องนานเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอเราต้องใช้มัดมังกรในการฟาร์มนี้ว่าท้ทีลืมไปอัพคาแสกเมรีด้วยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไมห่หมดเดี๋ยวมันจะเบาและจะฟาร์มช้าเบื่อเื่อจากการฟาร์มนะครับ แต่เดีวก่อนจากนั้นก็เพิ่งคิดขึ้ได้ว่าถ้าเกิดเราได้ที่เสกบอสเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ซีเพราะว่าเรามีเคียวแล้วงั้นก็ย้ายไปสูมเสิร์ฟธรรมดาแล้วการเผื่อได้เสกบอสให้กับคนอื่นถือว่าเป็นการทําความดีไปในตัว อันนี้ไงเซิร์ฟธรรมดาเช็คดูซะหน่อยดูเหมือนว่าบอสเขียวนี่ครับจะไม่มีพอดีเลยมอตี้นะครับก็เรี่มมุ่งตรงนะครับมาทําการนะครับสุ่มเลยละกันโอ้ยมาดูกันเลยนะครับน้อนๆพี่นะครับจะสุ่มที่เศษบอสเนี่ยให้กับเซิร์ฟนี้เองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะขิงไว้ก่อนว้าวเจอกล่องด้วยเก็บไว้แล้วรุยต่ออุ้ยคิดถึงคําพูดนี้จังเลยไม่ได้พูดานเรานะครับก็เริ่มดําเนินการสุ่มเลยมีทั้งสองพันคนกระดูดอ่ะก็แบบมาใช้กันหน่อยละกันสำหรับเศษกระดูที่ฟาร์มมาดูสครับว่านี่ยมัันดงอกให้้บาเวะคร ยิ XP มันนะครับถือว่าเป็นกําไรเพราะว่ายัางไงเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่เลยโอ้ยสุบไปสุบม,มาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับสําหรับที่เซกบอสมีพอนุ่มนะครับใช้พลผาเนี่ยเขายืนอยู่ข้างนอกพอดีเลยเราเนี่ยก็เอาออกไปอวดเขาสักหน่อยแต่เหมือนว่าเขาจะพยายามโจมตีเรามันใช่ไหมครับเนี่ยเขาพยายามตีมอสหรือเขาพยายามตีเราอยู่ครับเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะพอนุ่มทำไมตั้งใจตีกันแบบนี้ล่ะคนเขาอุตส่าห์จะโชว์ให้ว่ามีที่เซกบอสจะเซกให้เนี่ยรู้ไหมแต่เขากลับมาตีเราเฉยเลยนี่ดีนี่นเ,นเปิดาคี่ตายแวแี่เลย แต่ก็ช่างมาเถอะถือว่าให้อภัยเข้าไปมอร์ตี้เองนะครับก็ไม่รอช้ารีบไปเสกบอสให้กับเขาเลยละกันแหม พอเรานี่ครับเสบอสให้มันเป็นที่เรียบร้อยนี่แหละมันนะครับรีบวิ่งไปตีบอสเลยโอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพ่อน้องเดี๋ยวจะสะดุดล้มะยายเซิร์ฟต่อไปมาเจอเซิร์ฟนะครับที่เป็นตอนคืนพอดีเลยมอตี้นะครับก็ไม่รอช้านะครับมาสุ่มเศ็กระดูดหน่อยละกันเผื่อว่าจะได้สําหรับวันนี้วันนี้ไม่ได้วันนี้เจอมอนอะไรก็ไม่รู้ผดขึ้นมาจากหลุมเลยอย่างนี้เราก็ต้องรองเขาให้ถ้าเกิดสุ่มไม่ได้เศษกระดูดเองก็จะมาเป็นเศษกระดูดให้ค่าแต่ดูเหมือนว่าเจ้ามอนนคมันม่ครับมัมบ กล่องไปนะครับเราก็ลุยกันต่อทีนี้นะครับเราก็จะสุ่มกันเลยละกันเสียเวลามาต้องนานหมดแต่ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้นะครับเราเหลืออยู่สองพารนะครับก็ถือว่ายังสุ่มได้ยาวโยนรอบแรกมาก็แจกแฟกเมนแล้วสำหรับรอบสองเป็นอะไรรอบสองอย่าบอกนะแฟกเมนอีกโอ้โหแฟกเมนกันไปยาวๆรวยเลยจังหวะนี้สําหรับรอบสามรอบนี้ของไม่ใช่แฟกเมนอีกนะไม่ใช่แฟกเมนก็บ้าแล้วล่ะครับพี่แฟกเมนมีหลายหมื่นแล้วนะไม่รู้จะไปทําอะไรครับเนี่ยโอ้ยรอบนี้แฟกเมนนี่มันตองแฟกเมนชัดๆอ่ะสุ่มไปสุ่มมาสุ่่มมาคคอนนนสสััตวดทีุะรรบ ก็ได้แล้วสําหรับที่เซกบอสก็เอามาโชว์นะครับพอหนุ่มที่เขาอยู่แถวนี้หน่อยแล้วกันเออ เดี๋ยวนะพ่อหนุ่มเขาอยู่ตรงไหนนี่นครับเขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยเรานะครับก็เอามาโชว์เขาสัหน่อยแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่สนใจนะครับที่ใส่บอสที่เรามีอยู่เลยเขานะครับกม้มหน้าฟามนะครับอุตรุดหุตรุดเนี่ยขี้แตกบาสั่นกันเลยทีเดียวพ่อหนุ่มสนใจฉันหน่อยฉันจะใส่บอสให้หนายถ้าเขาไม่สนใจเราเราก็เสกแม่งเลยเขาจะไม่ไปตีไม่ตีก็อีกเรื่องหนึง่งหน้าที่ของเราแค่คนมาทําความดีถ้าเขาจะเห็นค่าไหมอีกเรื่องหนึง่งเออมันชักแปลกๆแ,แล้วนะนี่ฉันเสกบอสให้แล้วแต่พ่อหนุ่มเนีีนะน่่่่ยยัไไมมอออปตลาาบกวรู้ มีบอสเขียวอยู่งั้นก็ชังมาละกันถือว่าเรานะครับทาความดีไปแล้วมอร์ตี้นะครับก็รีบย้ายเซิร์ฟนะครับกลับไปฟาร์มต่อเลยละกันกลับมาฟาร์มเรเวลกันต่อนะครับแบบยาวๆด้วยเพลงหมัดหยองชนโอยไม่ใช่หมัดหยองชนสิเพลงหมัดบางกรเวเดังอะตบกันไปตบรัวสกิลเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเวลายอยู่ในร่างผาเพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยมันโหดกลัวฮิตบ็อกก็ไกลนะครับยิ่งคอมโบกับผลผาเนี่ยใช้ได้เลยในการฟาร์มแต่ถ้าจะใช้หมัดบางกรนเนี่ยใช้ออมันไม่โหดอะนะฟาร์มกกจจจาาุดเเสรร็ร็มาต่อจี จุดหนึ่งเลยโอ้โหรีดเรียกว่าฟาร์มกันแบบยาวจุดไหนะกว่าจะถึง400มาสเตอรี่นะครับขึ้นยากโคตรไอตอน100ขึ้นมา300อะแป๊บเดียวนะแต่จาก300ขึ้นไป400นี่สิ โคตรยากอ้าเบื่อเบื่อจากการฟาร์มแล้วนะครับก็มาเสกเรือนะครับนั่งชมนกชมไม้กันหน่อยโอ้ยกระโดดลงเรือแต่ละทีนี่กิ้งเป็นลูกขนนูนเลยกว่าจะเข้าได้นี่มันยากโคตรประเด็นคือผมขึ้นเรือไม่ค่อยเป็นเองแหละครับโทษเทพอเราขึ้นเรือได้นะครับก็รีบใส่เกียร์หมาออกจากตัวเกาะเลยอย่าลืมจับเรือดีๆนะครับเดี๋ยวจะฟ่องหลุดออกจากเรือเพราะมันเร็วโคตรเดินทางมาที่เกาะน,นี้แล้วก็ว้าไปโลกสอง มอตตี้นะครับก็เปิดดอนะครับแล้วก็หว้ามาที่คาเฟ่เลยในในนะครับก็หว้ามาที่โลก2ดทีเรานะครับจะมาทําการสุ่มผลพิศาจแจกซะหน่อยแต่ก่อนจะสุ่มแจกดูผลพิศาที่ขายอยู่เวลานี้ก่อนแล้วกันนะครับมีผลอะไรดีขายบ้างอ่ามีผลสายฟ้านี่ครับแล้วนอกนั้นเนี่ยผลพิศายดีๆยังไม่มีเลยงั้นไปสุ่มผลก่อนแล้วกันเผื่อว่าได้ผลมาก่อนอีก <c oughs> จะได้หรือเปล่าครับเนี่ยทาดในกระดวงดีครสเออแต่จริงๆก็หวังกับผลเพชรอยู่นะเพราะอยากเร่นผลเพชรได้ยินว่ามันโหดเออมอตตี้ไม่รอช้านะครับสุ่มมันไปเลยจังหวะ อนนี้เนี่ยราคาล่อไปเกือบ4 0 0แสนโอ้ยสามแสนกว่าเลยถ้าเกิดเราเลเวลแมงเนี่ยราคาจะขนาดไหนผลที่ได้มานะครับก็เป็นผลแมกมานั่นเองโอ้ยตอนแรกกะจะแจกแต่พอสุ่มได้ผลไม่ซ้ํานี่ก็แบบขอเก็บไว้ก่อนละกันถ้าเกิดได้ซ้าเดี๋ยวค่อยแจกในใจมอตี้ก็แอบรู้สึกผิดที่ไม่ได้สุ่มผลพิซศ่านะครับแจกให้ใครเลยแต่เก็บไว้กับตัวเองโอ้ยงั้นเรานะครับก็ชดเชยนะครับโดยการนะครับมาที่เกาะซอมบี้แล้วก็เอาเศษกระดูกนะครับมาสุ่มของกันสักหน่อย แม่แต่ดูแต่สุ่มตระทินเนี่ยถือว่าดวงไม่ค่อยดีเลยอย่างน้อยนะครับได้คูดเอ็กพีเนี่ยเราก็ยังถือว่าเอาไปใช้ได้โยนี่สุ่มมาเหลือแ0 0อแล้วนะครับเนี่ยสุ่มมาตั้งแต่หลักพันตอนนี้เหลืออยู่หลักร้อยงั้นเราก็สุ่มอีกทีหนึ่งล้วกันถ้าครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่แจกเลยนะได้คูณเอ็กพีมาแล้วก็วววยังถือว่าใช้ได้โย่ หลังจากที่พ่อที่นะครับฟาร์มเรเวลนะครับมาสซิลลี่เนี่ยมาอย่างเนิ่นนานนะครับตอนนี้เนี่ยค่ามาสซิลลี่นะครับของมัดมังกรของเราเนี่ยก็ปลดล็องนะครับถึง400แล้วที่จะทํานะครับเอาไว้ใช้ v 2ก่อนจะเปลี่ยนนะครับไปใช้ v 2เนี่ยเราก็อําลานะครับสำหรับมัดมังกรนะครับ v 1กันก่อนเลยละกันสําหรับแอนิเมชันการตีปกตินะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่เองทดสอบสกิลหนึ่งที่ดูนะครับจะเป็นการแับพุ่งไปแบบนี้2จังหวะด้วยกันนะครับสกิลสองนะครับจะเป็นการปล่อยพลังนะครับไปข้างหน้านะครับอาจเป็นการระเบิดพง ที่โดยรอบนะครับด้วยพลังหมัดเป็นกรแบบนี้เลยเและก็มีไฟติดพื้นซะด้วยโทดอย่างนี้มันก็ต้องรองสู้จริงดูหน่อย มอร์ตี้นะครับก็ได้รองต่อสู้กับทีมงานคุณภาพของตัวเองนะครับโดยที่เขานะครับจะใช้ซูเปอร์ฮิวแมนนะครับแต่มอร์ตี้เนี่ยใช้หมัดมาก่อนนะครับวีหนึ่งมาดูกันเลยว่าจะสู้กันไหนบ่จังหวนะไหนเปิดหาคิสังเกตนะครับพร้อมรอบริง <c oughs> เดี๋ยวก่อนดูเชิงก่อนดีๆเผื่อเข้าไปแบบผิดจงังหวะน,นี้เดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัวดูเหมือนว่าเขาจะเปิดก่อนไม่ใช่เราสิเปิดก่อนเปิดสกิลสามนะครับแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่โดนเขาเลยโอ้โหเขาที่รลบเก่งเป็นบ้ายิงสกิลแรกนะครับโอ้โหใช้ยักษ์คองพดดเเลลยยค้้าาหบบไไสๆอรคครัับบพีี่ตอนนน้ะหา์สาสกตตขอองมร์ีี้เนิล เป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงนี้นะครับรบกันไปรบกันไปสกิลหนึ่งยังคงขึ้นเหมือนเดิมโอ้ยนี่เราสกิลใส่แบคทีเรียหรือไงครับเนี่ยสู้ป่ายสู้ไม้อยู่เด็ด อเฝากลูกเมียข้าด้วยโอ๊ยลืมไปยังไม่มีเมียสดนะครับสดเมื่อได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับมอตตี้เนี่ยก็มุ่งหน้านะครพร้อมจะไปเปลี่ยนเป็นหมัดมังกร V ีกันก็เลยละกันมันอยู่ขบนปราศาทตัวนี้นี่เองโอ๊ยแต่ขึ้นยากโคตรเลยความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นต่อไปโอ๊ยไม่ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสําเร็จอยู่ที่นั่นมอตตี้นะครับก็เริ่มคุยนะครับเพื่อเป็นเป็นหมัดมังกร V ีเลยคาร์มาซุรี่อยู่ที่400นะครับตามที่ต้องการเงินอีก3ล้านนะครับกเมมมมอออรผยไ่่ช้า็ู2 เกือบสามเมื่อเลยไม่พอได้ยังไงล่ะกดคุยนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นมัดบางกร V2 เลยนะครับพอเราเริ่มเปิดใช้ดูนะครับเราเนี่ยก็จะมีไฟที่มือแบบนี้เลยโอ้โหยยังกับโซบดาซื้อนายโยชิอย่างนี้ต้องปล่อย x อ็กซ์เบอร์เนอร์ได้โดยเฉพาะการตีปกตินะครับถือว่าแจมโค้ดใช้ในการพุ่งได้ครับแทนการแดสเตเลยโอ้ดูแบบต่อยปกตินะครับก็ถือว่าพุ่งโคดไกลอะครับเพื่อๆพอๆกบการกดแด้เลยนะครับเนี่ย อฟาร์มไปฟ้ามาตอนนี้นะรับเราก็ปลดล็องแล้วสําหรับสกิลที่หนึ่งก็ลองใช้โดจักหน่อยสกิลไฟเ,ออเดี๋ยวก่อนนะมันแปลกๆทําไมของวีหนึ่งเนี่ยมันจะพ่น2จังหวะเลยแต่อันนี้เนี่ยต่อยแค่จังหวะเดียวมันดูไม่ค่อยเทสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยหรือว่าเราใช้ไม่เป็นวะไหนโดซิลองอสกิลนะครับมาใช้กับมอนดูจักหน่อยโอ้โหเทคสมันใช้แบบนี้นี่เองนะครับมันจะจับกระชากคู่ต่อสู้นะครับเราก็เบินไฟเนี่ยให้ไปเป็นร้อนสุดเขตแอบคล้ายๆท่าไม้ไตายของเอนเดเวอร์เหมือนกันนะเนี่ยจากอนิเมะเรื่องไมฮี ด้วยความที่พี่ติดใจมันก็ต้องต่อรอบ2องโอ้โหสกิลคอร์เทจจับประชากระเบิดไฟก็แบบเออมอตตี้เป็นสายเบิร์นนะครับเพื่อนๆเบิร์นลุลๆเลย กลับมาฟังมันต่อแบบเนินนานในที่สุดนะครับเราก็ปลดล็อกสกิลสองแล้วลองใช้ดูแจ๊กหน่อยก็ด้วยความที่มันเห่อของไมมโอ้ไฟนี่แรงโคตรพอๆนะครับกับสกิลผลไฟเลยหรืออาจจะแอบ,บแรงกว่าหรือเปล่าเขาเนี่ยหรือเออเรื่องแรงกว่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันเทคกว่าแน่นอนส่วนตัวผมชอบชอบเบื่อๆจากการฟาร์มก็แวะมาทําความดีกันแจ๊กหน่อยโดยการที่เรานี่ครับจะเอาเศษกระดูกเนี่ยมาสุ่มของนะครับหรือที่เศษบอสแล้วก็เศษบอสนะครับแอดมินไม่ใช่เศษบอสแอดมินเศษบอสตัวเคียวเนี่ยให้กับคนในเซิร์ฟนนนีี้โหใัวมมแแต่บอออสดิเคทา สุดเลยตอนนี้มีอยู่พันสี่เริ่มต้นมาก็ได้ไดีแหละได้เงินเลยแหละครับเนี้ยจัดไปรอบสองดูซิว่าลุงแกจะให้อะไรโอ้ยลุงแกช่างไปสายเปเงจริงไม่เอาแล้ครับมัเนี้อสูบปลายสุบไมายอยู่ดีๆไม่ได้ผลเกลือแต่ได้ผลยางเฉยเลยจะไปทําอะไรครับเนี้ยเดี๋ยวก็จะยางดีดหน้าลุงให้แน่โอ้แต่ขณะนั้นเองครับขณะที่มอตตี้เนี่ยกำลังนะครับจะสู่มผลปีศาจต่อนะครับเรานะครับเจอคนใจเกเรมาโจมตีเราออะไรครับเนี้ยอุตส่าห์จะทําความดีเจอไอ้พวกใจเกเรเฉยเลยโลกนี้มันช่างโหดหลายจริงๆแต่ไม่เป็นไรเราายย้ เลิฟออกแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้เระแวงเหลือเกินเปิดหารคิทสังเกตดูหน่อยเผื่อว่าจะโดนตุ๋ยตุ่ยไหมรู้ตัวเมื่อกี้ก็โดนตุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งเสียวตุ่ยเป็นบ้าเลยครับรอบนี้ยทำให้ผมการสุ่มทันทีเลยนะครับโอ้ยแต่ตอนแรกเหลือพันสี่ตอนนี้เหลือสี่ร้อยกว <c oughs> ่าแจกเงินอีกแล้วหลังจากที่สุ่มไปสุ่มมาตอนนี้นะครับเหลืออยู่แปดสิบแต่สุ่มทีนึงเนี่ยรอบไปห้าสิบโอ้ยสำหรับการสุ่มท้ายก็ถือว่าเกือ์อยู่เด้ ได้แต่คูณ EXP นะครับปอบใจไปตามระเบียบแต่ก็ถือว่าใช้ในการฟาร์มได้โยในขณะที่มอตี้นะครับกลับมาฟาร์มเรเวลต่อเนี่ยตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ฟาร์มเรเวลนะครับจนแม็กนะครับ2,100เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมต้องพูดร้อยหลายรอบด้วยกิน ในที่สุดก็ได้มาแล้วสำหรับสกิลสาทดสอบให้เพื่อนๆดูสักหน่อยมันจะเป็นการรวบรวมนะครับแล้วก็ระเบิดพลังแบบนี้เลย,อยแอบคล้ายๆนะครับของตัว V1 เลยแต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะรุนแรงมากกว่าแต่ที่สําคัญนะครับรอบนี้เนี่ยไฟไม่ติดพื้นเหมือนของ V1 นะจ๊ะ ด้วยความที่ว่ามอตี้มันร้อนวิชาก็อยากจะกลับมาสู้กันสักหน่อยโดยที่ครั้งนี้นะครับเราก็ต่อสู้นะครับกับไฟติ้งไซน์นะครับซูเปอร์ฮีโร่แมนเหมือนเดิมดูสิครับว่าพลังยอดมนุษย์เนี่ยจะสู้เราได้หรือเปล่าโอ้ยสเต็ปชั้นเชิงครับเป็นไงระเบิดพลังนาทีโฮตรฮิรเลยครับเพ่ถ้าเกิดใช้เป็นดีๆนะครับบอกเลยว่าหดไม้ แอนที่สารภาพตามตรงว่ามอตี้เล่นไม่ค่อยเป็นก็พึ่งได้มาครับยังไม่ได้ฝึกคอมโบเลยอ่าตายจริงจริงมันก็ดีอยู่แหละแต่แค่มอตี้เล่นไม่เป็นจริงๆรู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้องมาเจอกันหน่อยมัดมังกรกับมังกรพีทดูซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ด้วยความซีวะจริงจริงเรแอบแอบแอบคาดหวังอะไรมากเลยนะทันทีที่มันปล่อยพีทเท่านั้นแหละพีทเต็มจอเลยโอ้ยแทนจะตายอจะมอตี้จะติดพีทตายหรอครับเพื่อนๆนี่ขณะเปิดทางคิดสังเกตนะครับแทบจะ สู้ไม่ได้เลยไอพีนี้ก็โคตรแรงเหยียบทีนี้แทบจะเป็นลมตายพูดได้ไม่ทันขาดคําจะตายอยู่แล้วคับพี่ตายแล้วชนพิษบาดแผลไม่ไหวและก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ของมอร์ตี้นะครับแล้วก็ทีมงานคุณภาพของผมเองนะครับผมถ้าหเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปีโอตัวนี้นะครับสำหรับ EP ที่11นี้นครับ EP ต่อไป EP ที่12เราขอที่อุเทาเท่าไรเนละย1,200ไลค์เลยนะครับถ้าเกิดครบ1,200ไลค์เนะี่ย EP ต่อไปมาแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมอร์ตี้กันด้วยนะ กดไลค์นะครับกดไลค์